ปกติแล้วในเรื่องเรขาคณิตนะครับเราก็จะวัดมุมกันโดยใช้ องศา ภาษาอังกฤษเรียกว่า degree แต่ว่าในตรีโกณเราก็จะใช้ อีกอย่างการวัดอีกแบบที่เรียกว่า radian นะครับ radian มาวัดด้วยนะครับ radian ถ้าเป็นวัดมุมหลายๆอันก็ใส่ s เข้าไปนะครับเหมือน degrees ต่างกันยังไง ปกติองศานะครับมีด้านเริ่มต้นแล้วก็ด้านปลาย ก็จะบอกได้เลยว่าวัดจากนี้มาถึงตรงนี้ กลางขึ้นไปเท่าไหร่ อย่างเช่น36องศาอะไรเงี้ยนะครับ แต่การวัดแบบเรเดียนคือการวัดโดยใช้ความยาวส่วนโค้งมาเกี่ยวข้องเป็นยังไง สมมุติมีวงกลมอันนี้นะครับแล้วก็จุดศูนย์กลาง อยากทราบว่า ความยาว ขนาดของมุมตรงนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นวัดแบบองศาก็วัดได้เลย ตรงนี้กลางไปถึงตรงนี้ กี่สเกลกี่ช่อง30 31ก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเป็นการวัดแบบเรเดียน ก็จะเอาส่วนโค้ง มาหารกันส่วนโค้งนี้ สีแดงนี้หารด้วยส่วนโค้ง สีน้ำเงินนี้นะครับ ได้เท่าไหร่เราก็บอกว่าเนี่ย เท่านั้นเรเดียนนะครับ สมมุติ ความยาวนี้ r แล้วตรงนี้ก็ r เท่ากันสมมุตินะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่า มุมเนี้ยกลาง1เรเดียน เรเดียน อย่างนี้1เรเดียน ง่ายๆแค่นี้ครับ ทีนี้ ถ้าวัดไปเรื่อยๆจากสีน้ำเงินวัดไปวัดไปวัดไปจนกลับมารอบสีน้ำเงินมันจะกี่เรเดียนล่ะ กี่เรเดียนไม่รู้แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามัน360องศาแน่ๆตอนนี้เก็บไว้ก่อน กี่เรเดียนเราก็มาดู มันคือเอาส่วนโค้งหารด้วยรัศมีใช่ไหมครับส่วนโค้งสีแดงพอมันวัดสีแดงก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆยาวขึ้นจนครบรอบ สีแดงถ้ามันครบรอบมันยาวเท่าไหร่ครับ มันก็คือ ความยาวเส้นรอบวงนั่นเอง ความยาวเส้นรอบวงก็คือ2 พาย r นะครับ แล้วหารด้วยรัศมี สีแดงหารด้วยสีน้ำเงินใช่ไหมครับ2 พาย r หารด้วย r เพราะฉะนั้นถ้าวัดรอบนี้มันก็คือตัดกันจึ๊กๆก็ได้2พาย เพราะฉะนั้นถ้าวัดรอบนี้ ถ้าวัดแบบเรเดียน มุมนี้ก็จะกลาง2พาย เรารู้อยู่แล้วว่า2พาย คือ 360 องศาในการวัดแบบ องศา นี่วัดแบบเรเดียนนะครับ ข้างนี้เรเดียนนี่องศา เท่ากัน ถ้าเราเอา 2 ไปหาร 2 ข้างนะครับ ก็จะตัดกันไป 2 หาร 2 ตัด ได้ 180 เพราะฉะนั้นพายเดียวเนี่ย ก็คือ 180 องศา ถ้าวัดแบบเรเดียนเป็นพาย ได้พายนะครับ ก็คือมุมเท่ากับ180 องศา หรือครึ่งวงนั่นเอง จื้อ นี่เส้นรอบ นี่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าวัดสีน้ำเงินไปเรื่อยๆ วัดไปวัดมา จนครบ 180 องศา สีแดงนี่ก็ไปปึ๊บ มุมตรงนี้ถ้าวัดแบบเรเดียนก็จะ มีขนาดพาย เรเดียน นะครับ หรือเท่ากับ 180 องศานั่นเอง โอเค